รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
กรมสรรพสามิตเปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบมาตรการขยายระยะเวลาบังคับใช้อัตราภาษีตามปริมาณน้ำตาลระยะที่ สาม ออกไปอีก หนึ่ง ปี ไปสิ้นสุดในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน และช่วยฟื้นฟูเยียวยาผู้ประกอบอุตสาหกรรมเครื่องดื่มที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยกรมสรรพสามิตได้เริ่มจัดเก็บภาษีตามปริมาณน้ำตาลในสินค้าเครื่องดื่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบอุตสาหกรรมมีการปรับสูตรลดปริมาณน้ำตาลลง เพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนมาโดยตลอด ซึ่งตามแผนงานของเดือนตุลาคมนี้จะมีการปรับเพิ่มอัตราภาษีทำให้เครื่องดื่มส่วนใหญ่ที่ปัจจุบันมีปริมาณน้ำตาล สิบถึงสิบสี่ กรัม เสียภาษีตามปริมาณน้ำตาลเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่า ส่งผลให้เครื่องดื่มปรับราคาสูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายนัก ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและกำลังซื้อของผู้บริโภคในประเทศอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการขยายเวลาบังคับใช้อัตราภาษีตามปริมาณน้ำตาลระยะที่ สาม ออกไป หนึ่ง ปี จะไม่ทำให้ผู้บริโภคมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากราคาเดิมที่ปรับตัวสูงขึ้นอยู่แล้ว ยังเป็นการช่วยฟื้นฟูเยียวยาผู้ประกอบอุตสาหกรรมเครื่องดื่มได้อีกด้วย